ตอนนี้เรามาไหนกัน
ไปวัด
วัดอะไรเอ่ย
วัดนี้
วัดอะไรวัดอันนี้
วัดผี
หืมมาเลย เคยวัดอะไรนะคือวัดวัดชื่อวัดอะไรนะ
อะไรเช้า
ไหนไหนมันเดี๋ยวเอาเอาวัดก่อนสิวัดอะไร
นี่ นี่ตอนนี้เอาให้ไปที่
เดี๋ยว ขยับเออเออเออขยับก่อนแย่งกันแล้วเรา มันแล้วมันแย่งแล้วมันขยับยังไงลูกนั่น
นั่น
อ่าโอ้ยมือสั่นมากพัตตี้ขยับมือนิ่งๆสิ อ่ะเดี๋ยวถ่ายเองอ่ะ
เช้า
โอ้ยโอ้ยไม่ทันแล้ว
เฮ้ย
อ่าเดี๋ยวซื้อของก่อนซื้อของก่อนซื้อของก่อนเราจะกำลังจะขึ้นวัด อะไรนะลูกวันนี้แม่วัดอะไรเนี่ย วัดดอยคำวัดดอยคำ ก่อนจะขึ้นวัดเราก็จะต้องมาซื้อพวงมาลัยก่อนนะครับครับ แม่เอาไหม เอาแม่เขาไปจอดก่อนเขาอยู่บนรถเขาอยู่บนรถ เขาไปเดินเลือกกันหรอกแล้วเราทำอะไรดี โอ้ไม่ได้แม่แม่ไปเดินเลือกซื้อของวัดอยู่นู่นวัดอยู่นู่น เรามาวัดเลยนะ วัดพระธาตุดอยคำ เอออะไรเต็มตา เอ้ยผิดเอ้ยถูกแล้วเอ้ยผิดเอาออก พอปื้นนะพอปื้นนะ เรามาเล่นทายคำกันดีกว่า อะไรอะลูก
โอ้โอ้โอ้
อันนี้นี่ โอ้ มีตังกี่บาทมาเที่ยวมีตังกี่บาทเอาตังมาโชว์เพื่อนๆหน่อยเร็ว ไหนดูสิเอาไม่กี่บาท ขอแอบดูหน่อยเฮ้ย มันตังที่ไหนน่ะ ฮะ เกิดกาบกาบ
นี่
เฮ้ยเอามาจากไหนเนี่ยใส่ซองด้วย ไม่ใช่ตังของลุงหนึ่งหรือไม่ใช่นะแล้วอ๋อแพทห่อเองเหรอลูก แพทห่อติ๊กเกอร์เองเหรอ
ไม่ใช่ติ๊กเกอร์
แล้วแพทจะไปซื้ออะไรบาทหนึ่งเนี่ย
ก็ค่าเทป
เออแล้วแพทจะไปซื้ออะไร
นี่
นี่อะไรนี่อะไร
ก็ดี
เจ้าหญิงให้ผีเสื้อบัตเตอร์ฟลาย
อันนี้ไม่ใช่ชัดแล้ว
อ๋อเหรอมันคืออะไรอ่ะ
ตากันตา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 
โอ้ยฟังอะไรเป็นตาอยากหัวเนาะ
พูดให้มันชัดๆช้าๆชัดๆมันคือ มันคือ ว้าวได้เหรียญทองด้วยเอาไปขายนะวันนี้เอาทองไปขายนะได้เหรียญทองด้วย อ้าวนะครับต้องเลือกเอาดีๆนะครับผมร้านไหนถูกก็เลือกได้เลยนะ อันนี้แม่ค้ากำลังต่อกัน ราคากันนะครับ
วันนี้ยายไม่มียาคูเขาไม่เอามาส่ง
นะดูสิ โอ้ยยาไม่มียาคูจบเลย
ยายยา
อดเลย มันจะแม่ค้ากำลังขายของนะครับ มันก็เส้นนี้ทั้งเส้นนะครับผมก็จะมีราคาถูกราคาแพงก็ต้องเลือกเองเนาะเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วคนที่มาบนบนบน
ไล่เก็บ
บนพระ เอาเหรอ
เก็บเก็บ
จ้าคนที่มาบนพระคน คนที่มาบนพระเจ้าทันใจนะครับผม พระเจ้าทันใจส่วนใหญ่ก็จะบนเรื่องของอ่าดอกมะลินะครับเรื่องของดอกมะลิว่าถ้าประสบความสำเร็จในสิ่งที่ขอไว้แล้วก็จะเอาดอกมะลิมาถวาย อ่ากี่พวงกี่พวงว่ากันไปนะครับผมแสดงว่าน้องๆเขา ได้ตามสิ่งที่เขาหวังเขาขอไว้แล้วนะครับก็เลยต้องมาแก้บนนะครับตามความเชื่อของ ของอ่าคนไทยเรานะครับของคนไทยเรา
เอามาแม่แม่
เอาอะไรใหม่อะลูก วันนี้อะไรอันนี้อยู่ในช่องอะไรนะ ช่องพ่อหมูอุดอุด กับน้องอะไรนะแพท
ไม่ใช่พี่แพตตี้
อ๋อพี่แพตตี้เหรอเป็นพี่แล้วเหรอแล้วน้องแพทคือใครอ่ะ
เอามากี่
น้องแพทคือใครชื่ออะไรนะลักกี้
ลักกี้
โอ้แล้วเรามาอย่างนี้ลักกี้อยู่กับใครอ่ะ เอา มันเอาลักอยู่กับใครลักกี้อยู่กับใครอ่ะ
อยู่คนเดียว
ตายแล้ว หรือยัง ขอบคุณค่าหรือยัง
เย็นอ่ะ
เย็นโอ้ขอบคุณค่ายังขอบคุณค่านี่นะครับยายยายไม่มียาคูวันนี้ยายเอาน้ำเย็นมาให้แทนนะครับ ใครสนใจก็นี่แวะร้านนี้ได้นะครับราคาก็ไม่ได้แพงเนาะ นะครับน่าจะพวงละสามบาทนะครับพวงเล็กนะครับพอดีน้องเขาใช้หลายพวงนะครับเก้าสิบเก้าพวงนะครับก็ว่ากันไปนะครับตามความเชื่อเนาะ
เอ อยัง
อะไรนะลองดูดิเย็นไม่เย็น ลองลองลองทำยังไงนะเย็นไม่เย็น โอ้ยอ่ะเย็นมันจะไม่สบายโอ้ยดูดิเอ้ยเอ้ยเอ้ย
เราใช้การจี
อ้า
จี
พออ๋อ
จี
อ๋อ
จี
เย็น ไม่เอาละไม่เอาละไม่เอากินไหมล่ะ
กิน
กินเหรอไม่เอานะมันเย็นนะ ให้พ่อกินดีกว่าพ่อกินน้ำไม่เย็นนะพ่อกินน้ำเย็น ครับ อ่านะครับ
เย็นชวน
พอได้ร้านนี้ อ่านี้นะครับร้านนี้นะครับผมเมื่อกี้จะแวะมาลุงร้านลุงนะครับยายเขาใจดีมากเลยแล้วก็ราคาก็ไม่แพงนะครับสนใจก็จัดไปนะครับผม
โอ้พระเจ้าจอร์จ
สำหรับคนที่ขึ้น ซื้อดอกมะลิขึ้นอะไรนะ
มันยอดมาก
วัดวัดพระธาตุดอยคำนะครับผม
ขนมมาไม่เห็นไม่พ่อท้าจัง
เอ อ เราถ่ายช้างยัง
ฉันกับเป็ด
หืมไหนเป็ด ไหนช้างอย่างเดียว อันนี้ครับตรงนี้ก็เป็นอ่าอุทยานหลวงราชพฤกษ์นะครับ
นี่ไงก้าก้าก้าเป็ดอาบน้ำเป็ดปู
นะครับเข้าไปก็จะมีดอกไม้สวยๆเนาะ
ปากถังแม่ปูพ่อให้หอยหอยปูปลา
จริงดิ ถ้าจะบังหัวแม่ อ่าหน้าไป
กาบกาบเฮ้ยเย็น
ไปเรากำลังขึ้นนะครับ อ่าวันนี้ให้แม่เกดขับนะครับผมพ่อหมูไม่ได้ขับนะครับ ได้นะครับ ทางขึ้นก็จะ
อันน้อย
อย่างที่เห็นนี่นะครับผม
ประมาณแบบ
แนะนำว่ามาช่วงหน้าหนาวนะครับ
เออน่าจะมา
หน้าหนาว
ตามช่วง
หน้าหนาวกำลังดีแต่แบบถ้าวันหยุดวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยก็แทบจะไม่มีที่จอดรถนะครับ จะแนะนำให้ใครชอบเสี่ยงโชคนะครับ แนะนำครับ
เอามามัน
เอาไปทางไหน
จุดอ้อมเนาะ
คน คนลงแล้วก็
ผมไม่รู้
คนลงแล้วก็
คนเชียงใหม่ที่ไหนเนี่ย
โอ้เพื่อนผมมันอยู่ปทุมมันยังบินมาเลย
ไม่ใช่ช่วงนี้เขาก็ว่ากลัวไม่
ฝนมากอะช่วงนี้ช่วงหน้าฝนไม่แนะนำนะครับ เพราะว่าฝนเชียงใหม่จะตกบ่อยมาก เดี๋ยวจะเป็นหน้าหนาวมันเตอะ
ก่อนอ่ะอัน
นะครับ
ยาวๆเงี้ยอันละห้าบาทนะ
อันนี้มันกี่บาทวันนี้ อันนี้มันกี่บาทเนี่ย
แพงแล้วมั้ง มันแล้วแต่ช่วง
เจ็ดหกถ้าเป็นวันแม่
วันนี้เมื่อกี้ซื้อเท่าไหร่สามบาทกะพวงเล็ก
สามบาท
เออแต่ก่อนพวง
แต่อันนี้มันก็อันใหญ่อยู่นะ
แต่ก่อนพวงเล็กไม่มีเนาะแม่นก่อน
ใช่
พวงเล็กไม่มี
น้ำอ่ะพ่อน้
เมื่อก่อนก็สามสี่บาทแล้วนะพวงยาวๆอ่ะเมื่อก่อนอ่ะ
อ๋อน้ำมาหรอก เออแต่ก่อนคนแต่ก่อนคนก็ไม่ได้เยอะขนาดนี้ เดี๋ยวนี้แบบ
พอเริ่มดังเริ่ม
ราคา
เออพอเริ่มมากัน
อันนี้ราคาขึ้นตามอุปสงค์อุปทานนะคะ
นะครับ เออ
มันมันแล้วแต่นะช่วง
อันนี้มันยังเดือนสิงหาอยู่ไง
เฮา เฮา
ช่วงไหนแบบมะลิแพงมะลิ
เฮาเฮาล้มยางปลูกมะลิบ่ ฮะ ถามแม่เลี้ยงก่อนถามแม่เลี้ยงก่อนล้มยางปลูกมะลิบ่
แล้วแต่พ่อ
โอ้ยเหรอ
เออเออ
แล้วถึงเจ็ดปีเราขายเลยไหม
ำพ่อขาวัด
วัดก็วัดไงลูกสาธุยัง
พระ
สาธุยังหนึ่งสองสาม พอให้จังหวะแล้วหนึ่งสองสาม
เออ
เฮ้ยสองรอบแล้วเอาครั้งสุดท้ายหนึ่งสองสาม ไม่มีวี่แววนะครับ
โอกาส
ไม่ต้องแล้วค่ะวันนี้ไม่ให้กินติมนะคะ ถ้าจะกินจะกลับไปกินติมโคนค่ะสิบบาท ใจเย็นๆนะเลี้ยวซ้ายนี่ ปุ้นไม่ใช่ปุ้นกะ
เนี่ย
ทางรถเข้ามาน่ะ
เออ นี่ไงนี่ไง ค่อยๆค่อยๆต้องขึ้นเกียร์ต่ำ อันนี้วันนี้นะครับทางเข้าวัดพระธาตุดอยคำนะครับ วันนี้อยู่กับช่องพ่อหมูอุดๆใช่ไหม เข้านะครับเที่ยวกันนะครับวันนี้
แสงยันแสง
อันนี้ที่ไหนอ่ะ
สนุกสนุก วัดไงลูก
วัดมันเหมือนซื้อจัดได้หรอยอ่ะ
อืมไม่มีสวนสัตว์ เหมือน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 อะไรนะสวนสัตว์เชียงใหม่ที่แพทเคยไปไหม
ใช่
ใช่เลยเหรอ นั่งอยู่ดีนะเดี๋ยวแม่เขาจะจะ
พี่ปูค่ะพี่ปูค่ะแม่ไปไปปู
อ่าอ่าอ่าครับ อ๋อพี่ภูคาวันนั้นใช่ไหม
ใช
ที่พ่อไม่ได้ไปด้วยใช่ไหม
่
อ๋อแม่ขับขึ้นอย่างนี้ อืมนะครับนี่คือทางนะครับ ขึ้นเกียร์ไหนนี่ เกียร์เนี่ยเกียร์สองเกียร์สอง ฝนตกก็จะลื่นๆหน่อยเนาะ ถ้าฝนตก ถึงเลยสวนโอเค หิวข้าวไหมลูก แพทหิวข้าวไหม เพราะว่าข้างบนเนี่ย ข้างบนมีเฉาก๊วยนะ กินไม่กินเฉาก๊วยไหม ชอบเฉาก๊วย เอาเฉาก๊วยอะไรดี เฉาก๊วยอะไรดี
สีดำ
ฮะเฉาก๊วยมันสีขาวใช่เหรอลูก
เอาสีดำ
เอ้าสีดำเฉาก๊วยสีดำเหรอ
อันนี้ในป่า
หืม อ๋อนี่ในป่าเหมือนบ้านแพร่ไหม
ใช่
เหมือนเหรอ
ไม่เหมือน
เหรอ เออแพทเคยมาไหมเนี่ยตรงเนี้ย
ไม่เคย
จริงดิ
คาราตกเนี่ยตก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 
ค่อย แพทย์สาธุยัง สาธุ
จะตกไหมอ่ะ
ไม่ลูกไม่ไม่ค่อยๆขับ ขับระวังระวังช้าๆ แพทย์จะวางห่วงนะครับ อ่าตอนที่เหลือตอนนี้ความยากก็คือหาที่จอดรถนะครับ ถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์ในความยากของที่นี่ก็คือหาที่จอดรถ แต่ก็ดีนะครับมีพี่ๆเขาช่วยช่วยไอ้นี่อยู่นะครับช่วยดูแลเรื่องจอดรถพี่ที่เขา อยู่ที่นี่นะครับ นี่ไงไหมจอดจอดนี่ก็ได้แล้วก็เดินไปก็ได้
แม่มีพี่ชายด้วยเหรอ
บนเราจอดถึงบนแต่จอดนี่ก็ได้วันนี้คนน่าจะนั่ง อ้าวไม่ยอมนะครับแม่งไม่ยอมนะครับ โอเคโอเค มันมีในนี้แหละแต่ไม่รู้ว่าจะมีที่จอดหรือเปล่านะ เออแล้วแต่แล้วแต่คนขับค่ะ วันนี้พ่อไม่ได้ขับเพราะปกติขึ้นนี่พ่อก็ไม่ขับขึ้นอยู่แล้ว มีปัญหาโอ้มีที่มีขายของเยอะแยะเลยนะครับผม สนใจก็มาดูได้นะครับมาอันนี้สละ เอาเลยเออระวังครับระวังครับมันจะไม่ได้ดูเลย จอดเทียบคันขาวก็ได้เวลาออกออกง่าย อ้าวถึงแล้วนะครับผมแพตตี้ถึงแล้วลูก ลงหรือยัง
ลงแล้ว
พร้อม อายุเลยดิ
ไม่พร้อม
อ๋อไม่พร้อมโอ้จบข่าว วันนี้อากาศแบบร้อนมากนะครับ ร้อนมากไปละพาแพตตี้กับแม่เกดเที่ยวอีกแล้วนะครับวันนี้ เอา กุหลาบนะครับมา ถวายนะครับพระเจ้าทันใจเอ้ยไม่ใช่กุหลาบโทษทีเอามะลิ
เอาอะไรนะ
มะลินะครับมะลิ ให้ระวังหลบ
ว่ามีพี่ชายด้วยเหรอคะ พี่ว่ามีพี่ชายด้วยเหรอคะ
แดดร้อนแดดร้อน
พี่จอยอ่ะ
<laughs> คนละ แดดร้อนนะครับวันนี้ อ่าเร็ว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 ขึ้น โอ้ยแดดร้อนมาก
อะไรนี่นี่
นี่ครับเป็นพระ ประธานองค์ใหญ่เนาะ โอ้เดี๋ยววันนี้แดดร้อนมากนะครับคิดว่าตอนเย็นฝนน่าจะตก นะครับผม เออมือสั่น ร้อนมากเลย นะครับดูครับแดดสว่างร้อน ร้อนมาก
มีซ้ายมาละ
สาธุครับ นักท่องเที่ยวก็อาจจะขนาด ขนาดร้อนๆคนก็ยังเยอะอยู่นะครับถือว่าคน เยอะอยู่นะครับใครที่มาเชียงใหม่ก็แนะนำนะครับวัดพระเจ้าทันใจนะครับมาขอพรกัน นะครับผม แต่แนะนำก็มาหน้าหนาวครับเดี๋ยวจะได้ไม่ร้อนขนาดนี้อันนี้ก็ประมาณบ่ายโมง ร้อนมากนะครับร้อนมาก ฝนน่าจะตกตอนเย็นมั้ง งุบล่มงุบล่มเลยไป
ไปวางไว้ที่ตรง ก็จะมีโอกาสถูกต้องกันอย่าง ก็ขอหลวงพ่อบารมีได้ เมื่อท่านได้ไหว้สาบารมีของหลวงพ่อพระเจ้าทันใจแล้วก็อย่าปล่อยโอกาสทองให้พลาด
ไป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  สาธุ
เชิญท่านทั้งหลายรีบไปบูชาเหรียญหลวงพ่อพระเจ้าทันใจที่ทางวัดพระธาตุดอยคำได้สร้างขึ้นมา
ครับนี่อยู่กับช่อง อยู่กับพ่อหมูอุดๆนะครับผมวันนี้ก็ พามาเที่ยววัดพระเจ้าทันใจเนาะ
เมื่อท่านบูชาแล้วท่านก็พกติดตัวแขวนไว้กับตัว
วัดดอยคำนะครับ พอดีแม่เกดเอาดอกไม้นะครับ
หรือทำ
ดอกมะลิมาถวายนะครับมาแก้บน เราก็เลยไม่ได้มีโอกาสมากันนะครับ อ่ะแม่ แพทอยู่กับพ่อก่อนค่ะลูก แพทมา เออแพทนั่งอยู่ตรงนี้รอเลยเอาแม่เอาไปเดี๋ยวพ่ออยู่กับลูกก่อน
ไหว้ก็ได้นะ
เออไม่เป็นไร อ่าอ่าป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 ่าเดี๋ยวพ่อยืนรอก่อน แพทถอดรองเท้าก่อนครับ เอาเลยเอาเร็ว คนจะเยอะๆอย่างนี้นะครับเยอะเป็นประจำครับผม แพทแพทอันนี้พ่อถือไว้ให้ครับลูกแพท นี่เก่งมาก อุปกรณ์หากินเขา
สวย ยิ้มด้วยอ่ะ
อ๋อเขาแถมอันนี้มาต้อย
แม่
เออ ดีนะครับแถมจานมาต้อย แพทแพทแพทไม่ยุ่งนะลูก อะไรเหรอมันคืออะไร
แล้วก็แถมสวยดอกมาด้วยหนึ่ง
<laughs>
ร้านนี้ใจดีใจดี
ร้านนี้ใจดีนะครับ
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
ร้านลุงร้านลุง
ร้อนร้อน
ไป อ่ะอ่ะมาแพทแพทมาให้พ่อถือแม่แม่ แม่แม่เอามาพ่อถือ สูงด้วย เดี๋ยววันนี้กลายเป็น General Base หนึ่งวันนะครับ แพทไปกับแม่เลย แม่ไปไหนลูก แพทไม่ทำแพทแพทไม่ทำหรอกแพทไม่ทำหรอกพี่เขายืนอยู่ แพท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 มานี่แพทมาหาพ่อ ไป ไปแล้วนะครับ
ตามติดชีวิตแม่
<laughs> พี่หญิงพี่แฮปปี้นะครับ อ่านะครับผม แพตตี้อยู่ไหนเอ่ย
พ่อหมูถ่ายรูปให้หน่อย แม่
นี่
ไม่ใช่ยิ้มหรอ ยิ้มยัง
นะพร้อม หนึ่งสองสาม ไหนเดี๋ยว
พี่มาพี่อ้วนสองตัวตลอดเลย
เข้าท้องช้างไหมครับผมใครมาก็ลอดท้องช้างได้เนี่ยเขากำลังลอดท้องช้างอยู่นะครับ
เขาไม่ให้จับค่ะ
เขาไม่ให้จับครับลูก สนุกอยู่คนเดียวนะฮะ ล้ม
ไม่จับต้องไม่ได้
เอ้ายังไม่ครบเลย เลื่อนลูกเลื่อน น่ะเลื่อนล้ม มันเลื่อนพื้นพื้นมันเลื่อนลูก พอแล้วครับคนแพทอ้อมแค่นั้นลูก สนุกอยู่คนเดียว แล้วถ่ายรูปก่อน นะครับผมแดดร้อนเนาะเราก็ทำการถวายดอกมะลิท่านแล้ว บางคนก็ขอพรเพิ่มไปแล้ว นะครับก็พาแพตตี้กลับบ้านได้แล้ววันนี้ก็น่าจะจบ คลิปนะครับผมมาเที่ยว นะครับ เอ่อวัดเจดีย์หลวงเออไม่ใช่ <laughs> มาเที่ยววัดแม่นี่วัดอะไรนะ วัดอะไรนะ
พระธาตุดอยคำ
อ๋อพระธาตุดอยคำ นะครับผมยังไงก็อย่าลืมกดติดตามช่องแพตตี้ช่องอะไรนะ <laughs> อดอดอดอ่าสวัสดีครับบ๊ายบาย
อย่าลืมกดซับสไครบ์ด้วยนะคะ